อิมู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 
ตันอยู่ตันตัน
ตันตันครับ100% 100% 100%
ได้ได้ได้
ตีไปตีไป
เอื้อ
โอ้โห
โอ้ my god
อีก1%
มันก็
ครับเดี๋ยวออกมาเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆปิด auto หน่อยนะ โอเค
เอามาย่อยไม่ได้เอามาย่อย
มันปรับ rate
โอเคทุกคนมานะหนึ่งสองเข้าครับ
ready
แม่ง
ไหนวะ
โอ้โห พร้อมเนาะ
โอเคทุกคนประจำตำแหน่งครับ
เฮ้ยแล้วเขาจะไปตกปลาทองมาให้เก็บไว้
ถ้าพร้อมแล้วพี่แทงเปิดได้เลย
ไม่เป็นไร โควิดเด้อลูกแรกอย่าลืมนะครับ
อุ้ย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 
มันต้องมาแบ่งปันกันก็ได้
โอ้โห
แต่
รู้ว่ารักกันแต่ไม่ต้อง
โอเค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 อ้าวตายแล้ว
โดนใครขอโทษ
อ๋อ
ไม่เป็นไร
มันเป็นลม
13เตรียมนะครับหน้าบอสครับ13เตรียมนะหน้าบอส
สามนะไปครับถึงสาม
แรงมาหน่อย ถ้าคุณจัดแรงจะเป็นงั้นแหละมันจะโดนพื้นเอง
เดี๋ยวเขาวับเลย
คุณเนมเครื่องแรงคุณเนมเมื่อกี้เครื่องแรงไปหน่อยนะ
โอเคทุกคนเก็บรูนะ เก็บรูนับเก็บรูนับสวยครับ
ยังไม่ active อ่ะสีม่วงเลข4สีขาวเลข1สีเขียวเลข2
ที่เดิมครับกลับที่เดิม
ครับประจำตำแหน่งแล้วครับทุกคน
แล้ว damage มันไม่ขึ้นหน้าจอนะคะ
อ๋อน่าจะ bug อะ
เส้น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 
เส้นแดงเสร็จจะเป็นวงจะเป็นขีดเป็นในนี่นะเส้นม่วงนะเตรียมรับนะครับ
โอเคอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆครับ
เอ้ยมันควายกันอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ใจเย็น
ไอโรน่า
ไอโรน่าเลย
ไอโรน่า
ผมไอโรน่าไปแล้ว
ไม่น่าเข้ามาเลย
เอาควายตันก็ปล่อยตายก็ได้นะ เพราะน่าจะตายอ่ะ
24เตรียมตัวเบิร์ดคิวหน่อยครับเบิร์ดคิวเพื่อนหน่อย24โอ้โหโควิด ระวังนะ
นั่นออกแล้ว
สวยครับ
โอเคโอเคยูโต
24ครับหน้าวัดครับ ด่วนครับ
โอ้ยตบมังกร30,000เราจะเป็นต้องเข้าไหมนะกะดูเลือด
เข้าเหอะเดี๋ยวไป
โอเคโอเค
เสี่ยงเกิน
โอเคไปรอที่เขียวอย่าเพิ่งปล่อยให้หมากัดนะ รอก่อนรอ
เอามาแล้ว
ข้างนอกฆ่าข้างนอกฆ่าเลยก็ได้นะข้างนอกฆ่าไม่ต้องมีพวกผมหรอก อิมูไม่พออิมูอ่ะ
อิมูนะครับ
พยายามตันให้อยู่พยายามตันให้อยู่
นะฮะ ทำ damage อยู่ กลัวไม่ทันยังไงไม่รู้เนี่ย
ตัน
หายไปหนึ่ง
ขอหนึ่งรูนะครับ
เอาเลยทำสบายอยู่โตะ เชียร์ละอิมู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 
แปลก
ตันอยู่ตันตัน
ตันตันตัน100% 100% 100%
ได้ได้ได้
ตีไปตีไปตี
โอ้โห
โอ้ my god
อีก1%นะ
อิมู1%ไว้
1%
บอสบักบอสบักหรือเปล่าวะ
บัก
บักอะ
นิดเดียว
โอ้ย
ไอ้วะ
โอ้ย
อิมูไอ้เหี้ยอิมูเฉย
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอรีใหม่นะครับโอเคทุกคนปิด auto attack ก่อนนะโอเคทุกคนปิด auto attack นะหนึ่งสองเข้าครับ
มันตัว secret ด้วยว่ะ
ทุกคนครับ
ต้อง PL หรือเปล่า
มีข่าวร้ายครับ PL ครับผมบักครับ
เลย
โอเคโอเค
แหมนึกว่าจะรอแทงบัตเตอร์
เหี้ยแม่ง secret จัดเลยสัตว์แม่ง
โอ้โห เหลือเท่าแมว
นี่เราไว้แบบ mechanic ทุกอย่างเรา clean มาหมดเลยนะเว้ยไว้เพราะอะไร
เนี่ยตัวขัดลากขัดโชกอะ
เขียว
เหี้ย
ครับผม
มันเหมือนแบบโดน Drag Me to Hell อ่ะเออ
อารมณ์แบบเฮ้ยเราจะผ่านแล้วนะไอ้เขียวบอกยังก่อนนะ อยู่กันก่อน
นี่เราไม่ทำแบบนั้นเนี่ย
ไอ้เขียวบอกเฮ้ยยังก่อนเพื่อนอยู่กันก่อนอยู่กันก่อนยังยังยัง ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นอยู่กันก่อนอยู่คุยกันก่อน มีคนมาพิมพ์ มีคนมาบอกว่า first gear 5 นาทีเหรอครับ <laughs> First